คุณูปการเหล่านี้ถือเป็นจิตอาสาที่ยิ่งใหญ่ พิสูจน์มาแล้วว่า ไม่เพียงแต่การทำงานเพื่อส่วนรวม ในเชิงพื้นที่และ ชุมชนของตนเท่านั้น ขณะเดียวกันทัศนคติค่านิยม ของสมาชิกชมรม ที่สะท้อนผ่านการมีส่วนร่วมต้านทุจริตภาคประชาชน ในทุกจังหวัด และกรุงเทพมหานคร ยังได้ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสาธารณประโยชน์ของแผ่นดิน ในวงกว้าง มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ มีบทบาทสำคัญต่อการปลุกจิตสำนึกในทุกภาคส่วน ในระดับพื้นที่ต้องตื่นรู้ สู้กับการโกงเพื่อยับยั้งความเสียหายที่เกิด ขึ้นจากการทุจริต
นะฮะ
อ่ะเรามาต่อกันที่โล่เราก็แล้วเราก็จะมีเกลียวใสรอบด้านแสดง
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเปลวริบบิ้นอ่าเป็นริบบิ้นใสนะครับก็คือเป็นเรื่องของการเชิดชูเกียรตินะครับของชมรม Strong ที่ได้ร่วมกันทำงานมานะครับเราก็ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรท่านมากมายนะครับเต็มที่เลยก็เป็นค่าเดินทางนะครับหรือการจัดสถานที่ให้น่าอยู่สะดวกสบายต่อการทำงานของแต่ละท่านนะครับนอกนั้นที่เหลือเนี่ยท่านลงทุนด้วยใจของท่านล้วนๆที่ให้มา
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเป็นประเด็นเมื่อวานนะครับที่สืบทอดกันมาในเรื่องของ ประเด็นในเรื่องของการตาม โครงการอาหารกลางวันนะครับของโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งประเด็นนี้เกิดเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับที่เราดำเนินการไปปีหกหนึ่งนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยของโรงเรียน บ้านท่าใหม่นะครับอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตำบลประสงค์ ซึ่งเคสนี้ทำให้ มีการตื่นตัวนะครับของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นส พปนะครับสำนักงานเขตประถมศึกษานะครับแล้วก็สปทหรือว่าภาคส่วนต่างๆนะครับเข้าไป ดูแลและก็เกิด เกิดการกระตือรือร้นนะครับในการที่จะจับตามองนะครับทั้งภาคส่วนผู้เกี่ยวข้องและก็ ภาคส่วนของภาคประชาชนก็คือ สมาคมผู้ปกครองนะครับซึ่งทางชมรม Strong นะครับที่เราดำเนินการไปเนี่ย ส่งผลกระทบให้ ผู้ปกครองนะครับแต่ละโรงเรียนที่เราเข้าไปนะครับที่เราเข้าไปกับปปช เกิดความตื่นตัวนะครับในการส่งข้อมูลเข้ามา เราไม่มีการตั้งเพจนะครับของชุมของสมาคมผู้ปกครอง ตั้งเพจเพื่ออะไรนะครับ ตั้งเพจของ ผู้ปกครองเพื่อที่จะให้ส่งข้อมูลนะครับ เพราะผู้ปกครองเป็นบุคคลที่รู้ดีแต่เขาไม่กล้าที่จะ นำเสนอในเรื่องพวกเหล่านี้นะครับนำร้องเรียนเพราะจะส่งผลกระทบกับบุตรหลานที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับ นี่คือปัญหาที่เราไปพบเจอ และทีนี้พอเราตั้งตั้งเป็นกลุ่มหรือเป็นเพจของผู้ปกครองขึ้นมานะครับ ข้อมูลต่างๆมันก็ส่งถูกส่งเข้ามานะครับ ทีนี้บางโรงเรียนนะครับ ที่ผมลงไปตรวจร่วมกับชุม ร่วมกับปปชนะครับ ก็มีที่เป็นคดีความนะครับ ที่ดังทั่วประเทศก็คือโรงเรียนบ้านท่าใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ ซึ่งผลตัดสินเดือนกรกฎานะครับ ปีหก หก หกห้า